ขนลุกทั้งสตูอิงฟ้าเผยดูดวงล่วงหน้า สิบ ปี หมอดูบอกว่าจะมีบ้านมีรถสปอร์ต เตรียมตู้เซฟไว้ใส่เงินให้ดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเธอยังได้มีรายชื่อติดท็อป หนึ่งร้อย ผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกอีกด้วย ล่าสุดนะคะกลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมากค่ะ เมื่อเธอได้ออกมาเปิดใจในรายการกินแกล้มเล่า พร้อมกับออกมาเล่าว่าเคยดูดวงหมอดูคนนี้ทำนายไว้ล่วงหน้า สิบ ปี แม่นนะทุกอย่างเป๊ะๆมาเลย ซึ่งเขาย้อนดูอดีตเราว่าก่อนเราสูญเสียของขวัญชิ้นใหญ่ก็คือคุณพ่อตอนอายุสิบแปด ซึ่งก็เป๊ะ ตอนนั้นมีเงินในบัญชีไม่ถึงหมื่นเลย แต่เขาบอกในอนาคตให้เตรียมตู้เซฟเอาไว้ใส่เงินและใส่ทอง นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ไป ชีวิตจะดีขึ้นแล้ว และพออายุ ยี่สิบเจ็ด จะมีบ้านมีรถสปอร์ตหลายคันด้วย ตอนนั้นมีแฟนไปด้วย เขาหันไปบอกแฟนว่าภายในเดือนครึ่ง ถ้าเลิกกับมึงจะเอื้อมเขาไม่ถึงอีกเลย ซึ่งก็เลิกกันจริงๆ เพราะเรื่องนอกใจ พร้อมบอกใบ้ว่าเป็นหมอดูแถวคลองสี่ งานนี้ก็ทำเอาหลายคนต่างตามหาหมอดูคนนี้กันให้ควักเลยทีเดียว